สวัสดีครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวเรื่องการเกษตร ที่เกิดขึ้นรอบๆในรั้วบ้านนะครับ วันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราแนะนำต้นสนหอม หรือว่าสนแอฟริกา หรือว่า ต้นยูคาลิปตัสแคระนะครับ วันนี้เราจะมาดำเนินการต่อนะครับ โดยการขยายพันธุ์นะครับ จะใช้เป็นวิธีการตอนนะครับ ต้นนี้นะครับ เขามีกิ่ง แยกออกมาเป็น2ต้นนะครับ เมื่อดูใต้ ดินแล้วนี่นะครับ เป็นกิ่งแยกออกมานะครับ เป็นอีกต้นหนึ่ง ถ้าปล่อยไว้ก็น่าจะแย่งกันขึ้นนะครับ เราก็เลยจะต้อง ตอนนะครับ ตอนก็เป็นลักษณะการตอนแบบธรรมดานะครับ นี่คือเกษตรรั้วบ้านก็ ปาดเนื้อเยื่อรอบนอกออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรา ปาดท่อเปลือกเขาออกลักษณะนี้แล้วนะครับ หลังนี้ไปนะครับ เราก็จะ ใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ ป้ายทานะครับ ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ทาไปหน่อยนึงนะครับ นี่ก็คือขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้นะครับ อย่างน้อย1คืนนะครับ พอมันหมาดนะครับ แล้วเราก็ใส่ ถุงนะครับ เพื่อที่จะมาหุ้มตรงนี้นะครับ ถุง ใจมะพร้าวเนี่ยครับ เราก็มาปาดให้ เพื่อที่จะ ให้เขาแบะออกให้ หุ้มไปกับต้น กิ่งของสน หอมให้ได้พอดีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ <coughs> โปะลงไปลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามัดข้างล่างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย มามัด ถาวรอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อรัดแน่นๆเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ก็ผูกเงื่อนไว้นะครับ เวลาเราเอาไปปลูกเราจะได้ดึงง่ายๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่มัดให้ตายนะครับ ทำให้ ตุ้มใยมะพร้าวนี้ให้ตึงนะครับ ให้ใยมะพร้าวมาอยู่ตรงกลางเยอะๆนะครับ นี่คือการตอนแบบ พื้นฐานนะครับ ตอนลักษณะนี้เป็นตอนแบบ พื้นฐานแต่ว่าได้ผล ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราผูกรัดตรงกลางไว้อีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ตุ้มแน่นๆนะครับโอเคครับ ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ การขยายพันธุ์สนหอมของเรานะครับ โดยวิธีการตอนนะครับ แบบพื้นฐานนะครับ เมื่อต้นนี้ออกรากนะครับ เราก็จะเอาต้นนี้ไปปลูกต่อนะครับ ส่วนกิ่งข้างล่างนี้เราก็จะต้องตัดออกนะครับ เพื่อที่จะปล่อยให้ต้นนี้ขึ้นแบบเด่นสง่านะครับ เราก็ได้ต้นสนหอม จากการตอนอีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนกิ่งเล็กๆตรงนี้นะครับ ที่เราตัดออกมานะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอามา ตัด เป็นกิ่ง เล็กๆนะครับ เพื่อแล้วก็เอามา จุ่มกับ น้ำยาเร่งรากนะครับ เพื่อที่จะเอามาขยายพันธุ์ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ โดย ขยายแบบควบแน่นนะครับ เกษตรในรั้วบ้านจะลองทำดูนะครับ เขียนหน่อยหนึ่งครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ เดือน 12 นะครับ ปี 63 นะครับ แล้วก็จะมาดูว่าอีกกี่วันนะครับ รากก็จะออกนะครับ เรียบร้อยครับ เกษตรในรั้วบ้านขยายพันธุ์ต้นสนหอม ได้ 2 กิ่งนะครับ กิ่งที่1นะครับ แล้วก็กิ่งที่2อีกต้นหนึ่งนะครับ เกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ วันนี้เรา ขยายพันธุ์ต้นสนหอมนะครับ ได้ 2 กิ่งนะครับ รวมทั้ง 1 ชุดนะครับ การขยายพันธุ์แบบควบแน่นนะครับ เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเรียนเรื่องราวสาระเกี่ยวเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วบ้านให้ทุกท่านได้รับทราบไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเรียนเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ